สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนันทวัฒน์โพภานุพงศ์เป็นพิธีกรในรายการ Science ศรีวิไลแหล่งรวมความบันเทิงทางด้านการทดลอง ที่จะพาคุณไปซ่ากับการทดลองให้คุณเข้าใจ และในวันนี้นะครับผมก็มีพิธีกรที่จะมาร่วมสร้างสีสันในการทดลองของเราครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวรัญญามีมา คือตอนนี้เรามีเรื่องที่สนใจคือเรื่องการเกิดไฟไหม้
อ๋อนิ้งคงเคยได้ยินข่าวที่ว่าผงแป้งสามารถทำให้เกิดไฟไหม้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าเราเกิดความสงสัยเราต้อง
ทดลอง
ใช่แล้วเราเริ่มการทดลองเลย สิ่งที่เราต้องมีคือไฟหรือความร้อนนั่นเองและเราจะต้องมีแป้งข้าวโพด เรามาลองดูกันว่า แป้งข้าวโพดนี้สามารถติดไฟได้หรือไม่
ก็ไม่ติดนะ
ใช่ๆก็คือว่าโดยองค์ประกอบของการติดไฟนั้นก็จะประกอบด้วย3ส่วนคือเชื้อเพลิงอุณหภูมิและออกซิเจนนั่นเองเมื่อสักครู่นี้จากการทดลองของเราเรามีเชื้อเพลิงคือแป้งข้าวโพดได้ความร้อนจากไฟแช็ก แต่ว่าเรายังขาดออกซิเจน โดยธรรมชาติแล้วนั้น สารที่ให้พลังงานเช่นแป้งน้ำตาลหรือแม้กระทั่งถ่านหินนั้นสามารถติดไฟได้ แต่ถ้าหากเรามีแป้งที่เป็นผงๆ โดยมีโมเลกุลของออกซิเจนล้อมรอบอยู่นั้นก็สามารถทำให้ไฟนั้นติดได้ง่ายขึ้น งั้นเรามาทดลองใช้ผงแป้งข้าวโพดที่อยู่ในขวดนี้บีบออกมาแล้วดูว่าไฟจะติดหรือเปล่า
ว้าว
เห็นไหมล่ะ
ผงแป้งข้าวโพดสามารถติดไฟได้ด้วย
จริงๆนะ
และเรามีอีกหนึ่งการทดลองที่น่าสนใจจากสาวถึกและบึกบึน อย่างเลมาทดลองให้ดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภจิตว่องประเสริฐชัย วันนี้ดิฉันมีการทดลองเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ โดยปกติแล้วทุกๆคนจะวางกระป๋องน้ำไว้ในลักษณะนี้ แต่วันนี้ดิฉันมีการวางกระป๋องน้ำในรูปแบบใหม่ที่ดูดีมีสไตล์กว่าเดิม การวางกระป๋องในลักษณะนี้เป็นการทดลองที่เรียกว่าจุดศูนย์ถ่วง การที่เราปรับระดับน้ำข้างในจะทำให้จุดศูนย์ถ่วงของน้ำเปลี่ยนไป และเมื่อเราตั้งเอียงๆจะเกิดความสมดุล และกระป๋องจะสามารถเอียงเองได้ค่ะ
ช่วงต่อไปพบกับช่วง รู้มือไร
มีการวิจัยสรุปว่า เยื่อฟันจะอ่อนตัวเมื่อสัมผัสกับอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ เราจึงไม่ควรแปรงฟันทันทีหลังจากรับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์เป็นกรด เพราะจะทำให้เกิดการสึกกร่อนของฟันได้นะครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนันทวัฒน์โชพานุพงศ์เป็นพิธีกรในรายการ Science ศรีวิไล
1
ไปกี้จะไปยอมทำขึ้นบก
2 3 สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภจิตว่องประเสริฐชัย วันนี้ดิฉันจะมาทำการทดลองเลย
อย่าทำเสียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภจิตว่องประเสริฐชัย วันนี้ดิฉันมีการทดลองเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ โดยปกติแล้วทุกคนจะวางกระป๋องน้ำไว้ในลักษณะนี้ แต่วันนี้ดิฉันมีการวางกระป๋องน้ำในลักษณะใหม่ที่ดูดีมีสไตล์กว่าเดิมนะคะ